ทะลุได้นะครับ ทะลุกำแพงได้นะครับ คาเฟนี่เผยเคล็ดลับพิเศษในวิดีโอนี้นะครับ ถ้าครบ100ไลค์จะทำ EP 2 ต่อเลยครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ คนที่กดไลค์ Subscribe ให้ลุง แล้วก็แวะเล่นกับลุงได้ที่กลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้นะครับ และมาถึง EP นี้ครับ เรื่องของการกระโดด การพุ่งทะลุข้ามกำแพง ที่สามารถไปได้ไกลที่สุดนะครับ มาดูกันครับว่าฮีโร่ตัวไหนไปได้ไกลที่สุด ย้ำครับว่ามีของดีทีเด็ดท้ายวิดีโอครับ ไม่นับรวมเทพ 4 ตัวนี้นะครับแม็กซิเนียลคีล่าแล้วก็อ้อยนะครับที่เขามีความคล่องตัวและเหาะเหินเดินอากาศได้แต่เรานับฮีโร่ที่เป็นฮีโร่พื้นฐานก่อนนะครับ โดยการใช้โหมด cooldown ในแคมป์ฝึก มาดูกันครับว่าตัวแรกที่อยากจะแนะนำก่อนก็คือตัวคาเฟนี่ครับ หลายคนไม่รู้ว่าคาเฟนี่เนี่ยมันทะลุกำแพงเล็กๆได้นะครับนี่ครับแต่ไม่ใช่การเดินไปโดยใช้ skill ธรรมดานะครับ เราต้องใช้ skill 1 ที่เรียกว่า Pulse Shot บวกกับ Piercing Shot โดยที่ Pulse Shot นะครับต้องอยู่ในโหมดเลเซอร์ ย้ำครับต้องอยู่ในโหมดเลเซอร์ หมายความว่าให้เรากดที่ skill 1 หรือ Pulse Shot นะครับแล้วก็กดโหมดเลเซอร์ อันนี้โหมดปืนกลนะครับโหมดปืนกลของคาเฟนี่เนี่ยจะพุ่งทะลุไม่ได้ แต่พอเรากด ตัว ท่า2นะครับ Piercing Shot เนี่ยแล้วก็กดโหมดเลเซอร์เห็นไหมครับทะลุได้เลยย้ำนะครับว่านี่คือท่าที่คาเฟนี่ใช้ในการทะลุกำแพงเล็กๆได้ แต่นี่เป็นโหมดลด cooldown นะครับเป็นในแคมป์ฝึกครับ แต่ใช้ได้จริงครับ นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ว่าคาเฟนี่ก็ทะลุได้นี่คือตัวแรกครับ ดังนั้นครับการฝึกข้ามขื่อข้ามกำแพงเนี่ยอย่างแลสเนี่ยครับบางคนก็ต้องเดินอ้อมกำแพงจริงๆแลสเขาคล่องตัวสูงนะครับแต่ไม่ควรใช้ ultimate อย่างนี้ครับเพราะว่าถ้าเราไปใช้ ultimate หรือ Odin Face เนี่ยมันเสีย ulti ฟรีๆครับให้เราฝึกใช้นี่ฮะมันจะมีวงกลมฟ้าๆเนี่ยถ้าวงกลมฟ้าๆกว้างนะครับเราจะข้ามกำแพงได้ลองฝึกดูนะครับใครที่จะฝึกเล่นแลสผมเองไม่ใช่ main แลสนะครับแค่ลองโชว์ให้ดูเนี่ยฮะ ท่าที่1นะครับก็สามารถที่จะข้ามได้แล้วก็ลองดูสีฟ้าครับเนี่ยครับถ้าสีฟ้ากว้างเมื่อไหร่เราก็ข้ามได้เลยแม้ไม่ต้องใช้ท่า1ก็สามารถทำได้นะครับลองดูกันครับถ้าเราจะมาเวทหรือเข้าไปหา buff ฟ้าเนี่ยเห็นไหมฮะเข้าได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องกดท่า1หรือที่เรียกว่าท่า Rising Dragon Fist นะครับนี่ฮะเรามีจังหวะของการทำวงสีฟ้าให้กว้างใครจะฝึกลาสให้คล่องๆก็ลองฝึกดูครับนี่คืออีกหนึ่งฮีโร่ที่สามารถข้ามขื่อข้ามกำแพงได้โดยไม่ต้องเดินอ้อมแต่ต้องฝึกให้คล่องตัวและตัวนี้คล่องตัวกว่าคาเฟนี่อีกครับ นี่คือข้อที่2ที่หลายคนอาจจะยังไม่ได้รู้หรือไม่ได้ฝึกนะครับวงสีฟ้าครับมีแคบมีกว้างเอาละครับถ้าชอบวิดีโออย่างนี้นะครับยังไงกดไลค์ให้ดูด้วยครับครบ100ไลค์มี EP 2 และท้ายวิดีโอนะครับมีของดีโชว์ให้ดูมาดูครับ ตัวที่3เป็นตัวอะไรนี่คือตัวหนึ่งที่มีการข้าม คือกำแพงที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนะครับคือ Wonder Woman นะครับก็อนาคตอาจจะไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า DC อาจจะ หายไปจาก ROV ปรับปรุงใหม่รอดูครับ เรามาดูวิธีการใช้นะครับ ผมชอบนำมาโชว์ตรงนี้ครับ การเข้าไปหา buff ฟ้า ตรงนี้ยากนะครับ ต้องฝึกแต่ทำได้ครับดูนะครับ ถ้าเรายืนตำแหน่งผิดเนี่ย เราจะไปไม่ถึงครับนี่ครับ ต้องฝึกให้ดีฮะไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าเรายืนได้ถูกที่ดูนะครับ เราจะสามารถแบบอย่างนี้โผล่นะฮะไม่ได้นะฮะต้องให้มีเครื่องหมายต้นหญ้าที่ตัวฮีโร่นะครับ อย่างนี้ครับถึงเรียกว่าซ่อนอยู่ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ การใช้ Rustle of Tooth สามารถที่จะพุ่งไปได้ถึง buff ฟ้าจากพุ่มนี้เลยครับ แต่ต้องฝึกให้ดี ดังนั้นครับ Wonder Woman เราจะเข้าถึงศัตรูหรือ buff ได้โดยที่เลือดของเขาไม่น้อยกว่าครึ่ง ย้ำนะครับว่าไม่น้อยกว่าครึ่ง ถ้าเมื่อไหร่เลือดน้อยกว่าครึ่งเนี่ยจะเป็นการดึงฮีโร่หรือ buff เข้าหาเรา แต่ถ้าเลือดมากกว่าครึ่งจะพาตัวเราพุ่งไปหา ฟ้าได้เลย นี่คือสิ่งที่ต้องฝึกใครที่จะ พุ่งไปหาได้โดยที่เลือดต้องเกินครึ่งครับ buff แดงก็เลือดเกินครึ่งแน่นอนครับ กดไปทะลุได้เลยครับ เป็นการทะลุข้ามกำแพงที่ไม่เหมือนคนอื่นสำหรับตัว Wonder Woman เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่หลายคนไม่รู้ไม่ได้ฝึกให้คล่อง ก็นึกว่าเขาต้องเดินอ้อมกำแพงหรืออ้อมคือพยายามมี buff หรือมีฮีโร่นะฮะอะไรก็ได้ฮะหรือเป็นตัวคองตัว dragon ก็ได้ครับมังกรหรือ Dark Slayer ก็ได้ แต่ระดับนี้นะครับไม่ได้ครับ เดี๋ยวท้ายวิดีโอนะครับ มีอะไรเซอร์ไพรส์ว่าการจะไปขโมย buff แดงหรือเข้าไปหา buff แดงจากจุดนี้เนี่ยจะไปได้อย่างไร โอเค นี่คือตัวที่ 3 ครับ ปูก็ไปได้ครับ <laughs> มาดูต่อไปครับตัวที่ 4 ครับ อีกตัวหนึ่งที่หลายคนนะครับอาจจะยังไม่ได้ เรียกว่าอะไรครับ ไม่ได้เล่นบ่อยๆ แต่ผมเองชอบตัวนี้มาก เมื่อก่อนเนี่ยนึกว่าตัวนี้คือเทพครับ ในการกระโดดข้ามขื่อข้ามกำแพงนะครับ นี่ครับสลิมสลิมเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ข้ามกำแพงได้เกือบทุกชนิดในเกม ROV และข้ามทะแยงข้ามอะไรได้ดีมากด้วยนะครับ โดยใช้ท่า 2 ครับ Leap of Vitality เนี่ยมาดูครับ และการฝึกข้ามขื่อตรงนี้ฝึกให้ดีนะครับ ผมเองยังไม่คล่องนะฮะแล้วฝึกข้ามอย่างนี้ฮะเฉียงๆเนี่ยเขาข้ามได้เลยครับ เป็นการโดดหนีที่ตามยากมาก สลิมเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ คล่องตัวนะครับ โดยใช้ท่า 2 นะครับ ท่า Leap of Vitality เนี่ยแล้วก็กระโดด <laughs> ติดขื่อนะครับ ฝึกให้ดีนะครับ ฝึกให้ดี มันจะหลบ หลีกแล้วก็เข้าไปในที่ต่างๆ ได้อย่างคล่องตัว แล้วก็มีท่า 2 ให้ใช้บ่อยมาก นี่คือฮีโร่ที่ใครเก่งๆนะครับ จะเรียกว่าไม่ต้องกังวล แทบไม่ต้องมีพี่เลี้ยงครับ ใครเล่นสลิมแล้วต้องมาคอยหา support เนี่ยถือว่าเล่น carry ไม่เป็นนะครับ สลิมเป็นตัวที่ทำให้ support ไม่ต้องเป็นภาระเพราะว่าไปได้ไกล แต่ตรงนี้ถึงไหม ไม่ถึง buff แดงนะครับ นี่ครับ carry จะไปขโมย buff แดงตรงนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยฮะแต่ก็ถือว่าคล่องตัวที่สุด 1 ตัวแล้ว มาดูครับว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจมากกว่านี้อีก โทโร่ครับเอาละมาลองดูแท้งโทโร่บ้าง โทโร่มีท่าหนึ่งนะครับที่เรียกว่าท่า Bull Rush เนี่ยทะลุกำแพงได้กว้างอยู่แล้วนะครับ แต่ข้ามขื่อยักษ์ไม่ได้ คือยักษ์ตรงนี้นะครับเป็นยักษ์สุดในเกม ROV เลยผมว่าตรงนี้นะฮะโทโร่ต้องใช้ท่า ultimate ครับหรือที่เรียกว่า Earth Shatter เนี่ยฮะโดนเลยครับตู้มแต่มันจะเสียตรงมาโดดแล้วต้องมาทุบพื้นเนี่ยครับเพราะว่ามันต้องทำให้แผ่นดินแยกแตกสลายนะครับ Earth Shatter ดูครับว่าจะถึงลิงไหม ไม่ถึงลิงแต่ทำ damage ต่อลิงได้นะครับ ใครที่จะไปป่วนตอนที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังเรียกอะไรครับ ฟาร์มอยู่เนี่ยตีลิงได้ครับ แต่ไม่ถึงตรงนี้ไม่ถึงไหมไม่ถึงแต่ตีไม่ได้ด้วยนะฮะถ้าเป็นกรณีของ red buff นะครับ แต่ก็ถือว่าโทโร่เป็นแท้งที่กระโดดได้ไกลมากมาดูว่าจะไปถึงตัว blue buff ไม้ buff ฟ้านะครับดูนะครับ ปิ้วโอ้โหสุดๆครับนี่ครับหลายคนไม่รู้นะครับว่าโทโร่ทำอย่างนี้ได้ครับซ่อนอยู่ในพุ่มแล้วก็กระโดดเข้าไป ป่วนป่าได้แล้วก็ไกลถึง blue buff ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ยากด้วยครับหมายความไม่ได้ต้องเลงมากมายอะไรนะครับนี่คือตัวหนึ่งที่ถ้าใครเรียนรู้ความสามารถในการโดดในการทะลุในการข้ามหรือการพุ่งไปไกลๆเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับทำอะไรได้มากกว่าเดินถึกเดินทนธรรมดาเอาละครับก่อนจะถึงทีเด็ดตัวที่8นะครับมาดูตัวที่6ตัวนี้ก็ว่าเด็ดมากๆแล้วนะครับก็คือเรานึกว่าหลายตัวไปได้ไกลแต่ใครมาลองดูครับดูครับดูวงครับ มาลอชเป็นอีกหนึ่งตัวที่กระโดดได้ไกลมากๆพูดง่ายๆว่าคืออันนี้เล็กเกินไปนะครับคือยักษ์ไม่พอครับดูครับเลยครับ <laughs> เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับมาลอดเป็นอะไรที่สามารถที่จะโดดหนีโดดเข้าไปทำ fight ใครซ่อนอยู่ในพุ่มระวังให้ดีครับมาลอดไม่ได้ หมายความไม่ได้ทำอะไรใกล้ๆนะครับอาจจะโดดไปถึง ตัวเอลสูได้เลยครับผมยังไม่เคยลองนะฮะแต่คิดว่าน่าจะถึงครับเพราะว่าไกลมากๆครับดูครับ เนี่ยถ้าโดดไปเนี่ยปาดได้เลยนะครับ buff ฟ้า blue buff เนี่ยไม่ต้องกังวลนะหมายความว่าไม่ต้องไปเลงมันมากครับซ่อนอยู่ตรงพุ่มนี้แล้วโดดไปได้เลยนี่เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆครับสำหรับตัวมาลอดนะครับใครที่เป็น main มาลอดอาจจะมีเทคนิคดีๆมาเพิ่มเติมได้หรือใครมีฮีโร่อยากให้ลองฝึกแนะนำก็ได้นะครับอย่าลืมครับรบกวนช่วยกันไลค์ subscribe ด้วยครับได้100ไลค์เดี๋ยวผมมี EP 2 เผยทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับหรือท่านใดมี น้องๆคนไหนแล้วกันนะครับมีไอเดียดีๆมีอะไรคลิป หนุกๆดีๆมันๆก็มาเพื่อพูดคุยกันได้เอาละตรงนี้ครับ red buff ครับนี่คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์ครับมาลอดโดดจากคือนู้นเลยนะครับเนี่ยไปถึง red buff แล้วก็ทำ damage ได้ถึงตัว red buff เลยครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆหลายคนไม่เคยรู้นะครับแล้วก็ไม่เคยลองกระโดดดูว่าเขาเหาะเหินในอากาศได้ไกลแค่ไหนนี่คือหนึ่งในฮีโร่ที่น่าเซอร์ไพรส์มากครับก็คือมาลอดนะครับโอเคครับนอกจากมาลอดแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายตัวนะครับที่ทำได้เยอะดูฮะดูวงเขากว้างกว้างจริงๆครับใครเป็น main มาลอดอยู่มาให้ความรู้เพื่อนๆเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนอยู่ใน skill ของเขาอีกเยอะทีเดียวครับผมเองไม่ได้เล่นบ่อยแต่ก็มาเซอร์ไพรส์กับท่ากระโดด double ไกลหรือโคตรไกลเลยส่วนตัว assassin หลายตัวนะครับอย่างนาคอสอย่างซูก้าผมคงยังไม่คุยใน EP 1 นี้นะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างจะคล่องตัวแต่ก็ ซูก้านะครับท่า1ท่า2ไม่ได้ครับต้องใช้ท่า Skyfall หรือท่า3แต่เขามีความคล่องตัวสูงมากครับหมายความว่าเขาต่อ skill ต่อ combo ไปไหนมาไหนได้อย่างคล่องตัวนะครับ ไม่ต้องไกลแต่ไปได้ไกลกว่าที่คิดนะฮะแต่ถ้าเราพุ่ง 1 2 3นี่ไปได้โอ้โหไกลจนเรียกว่าคาดไม่ถึงเลยนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใครที่เล่นบ่อยๆ น่าจะมี combo เทคนิคในการพุ่งทะลุทะลวงได้ดี แต่ไม่ใช่1 skill Skyfall แล้วไปถึงที่ไกลๆอย่างมาลอดนะครับโอเคครับ นี่คือซูก้าหรือแพนด้าที่ คงคุยสั้นๆแค่นี้ก่อน มาถึงตัวสุดท้ายครับ ตัวที่ผม คิดว่าผมเซอร์ไพรส์สุดก็คือเออร์รอลนะครับ แน่นอนครับผมใช้อัปเกรดแล้วก็ cooldown นะครับในแคมป์ฝึกมาดูครับว่าเออร์รอลเนี่ย เซอร์ไพรส์ตรงไหนนะครับ อะไรที่น่าตื่นเต้น ถ้าเรามาคลิกธรรมดาก็น้อยกว่ามาลอดใช่ไหมครับ ดูครับ แต่โดดข้ามได้ครับ คือยักษ์อันนี้ไม่คนามือไม่คนาเท้าเออร์รอลนะครับ โดดข้ามได้ครับ ในท่า Demon Claw หรือท่า ultimate ของเออร์รอลนะครับ มาดูครับเทคนิคทำให้เออร์รอลไปได้ไกลที่สุด ตัวหนึ่งเลยนะครับ ดูครับ ไม่นับพวกเทพ4ตัวนะฮะ เอานี้ฮะ ไปไงครับ <laughs> ข้ามแล้วบินได้ครับนะฮะ ดูครับจากตรงนี้เลยครับ ต่อให้ครับ buff ฟ้านะครับ ดูนะครับ Demon Claw แล้วกดลุกกดเคลื่อนไหวตามครับ ไปถึง buff ฟ้าเลยครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ไกลสุดๆ เราว่ามาหลอดไกลแล้วนะครับ ตัวนี้ไกลอีกนะครับ โอเคนะครับ อย่างนี้สบายๆเลยครับ อ้าวเลย <laughs> นี่ครับ สุดๆจริงๆครับ ตัวนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ถ้าใครรู้ตรงนี้เนี่ยคิดว่าเอาไปสร้างสรรค์อะไรได้มากมายมหาศาล ผมคิดว่า ตัวยิงไกลๆอย่างเอลสุกาลีคิดให้ดีนะครับ ถ้าใครเขาคนเล่นเออร์รอลแล้วรู้ตรงนี้นะครับ เขาไปถึงคุณได้โดยที่คุณอย่าคิดว่าจะยิงเขาไกลๆได้ครับ เขาก็แอบคิวคุณไกลๆได้เช่นกันดูครับ ผมจะใช้ท่า Demon Claw นะฮะบวกการเคลื่อนที่ครับ เป็นไงครับ เลยไปเลย <laughs> เลย buff แดงไปเลยครับ เลย red buff โอเคนะครับ ก็ถ้าชอบวิดีโอ น่ารักน่ารักสนุกสนุกเป็นความรู้ด้วยเป็น trick แปลกๆ หรือใครมีไอเดียดีๆ ก็มาบอกกล่าวเล่ากันได้นะครับ น้องๆที่เก่งๆ ก็มาเพิ่มเติมได้ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยมาคอมเมนต์แล้วก็ให้ข้อมูลถ้าผมผิดก็ขออภัยแก้ไขกันได้ เพราะว่าเกมมันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในทุกๆฮีโร่นะครับ อย่าลืมครับ ยังไงกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงได้นะครับ จะทำ EP 2ถ้ามีครบ 100 ไลค์เนี่ย เดี๋ยวทำ EP 2 ต่อเลยนะครับ ยังมีอีกดีๆ ตัวหนุกๆ มันๆ อีกหลายตัวที่ทำได้นะครับ นี่คือ EP 1 ครับ ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับ แล้วก็ใครที่ จะแบกลุงก็กลุ่มเล็กๆ ส่วนตัวนะครับ ชื่อว่ากลุ่มลุงแดง 50 ปีใน Facebook ขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ Subscribe มากครับ สวัสดีครับ